สบายดีทุกคน ตอนนี้เคนนี่กลับมาฮอดด่านใหญ่หนองหลวงแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ งามหลาย อันนี้ก็คือด่านใหญ่หนองหลวงเนาะเฮามาฮอดเวลาประมาณสี่โมงครึ่งตะเวนกำลังสิตกพอดี งามงาม มาฮอดแล้วก็พากันกางเต็นท์หวังว่ามื้อแลงฝนสิบ่ตกห่ำ
เดี๋ยวว่ามันแม่
แล้วแล้ววะนี่
เดี๋ยวเอิ้นหาฝนได้
ก็ยังใครก่อนลมติบ่ลมนี่ปลิวไปเด้อนี่ได้แล้ววะนี่กลางนี่วะ
สิแม่นนี่แหละนมนะ
เอ้ออยู่นี่คือสีนุ่มอยู่อยู่นี่
งาฟักโอ้ยงั้นเอาเสื้อสาดสักหน่อย
อันนี้กลางแล้วแล้ว อันนี้มันครัวเฮาเนาะตรงนี้นี่ หมูหมาเป็ดไก่มีครบเลย เนี่ยอันนี้อันนี้ก็มา
วันนี้ข้าวต้มค่ะ
ตอนเย็น
ข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้ย
ทำ ข้าวต้มกุย
มื้อเย็นวันนี้ เราเหนื่อยค่ะ เราลุยกันมาเหนื่อยค่ะกินข้าวต้มกุ้ย
ปกติเมื่อวานนั่งยังมีนั่งหลับนะคะ
กินแบบง่าย
แต่วันนี้หลับไม่ลง
รับไม่ลง ต้มกุ้ยยำหมูยอ หมูยอทอด
ๆ จ้า
ไข่เจียวร้อนๆข้าวใส่ไปเราก็จะกินได้แล้วข้าวต้มข้าวเหนียวข้าวเหนียวอยู่นะเราซื้ออยู่ไหนวะ
ขอคั่วผักเพิ่มได้ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
คั่วผัก
คั่วผักคือ
น้ำพริกเหรอ
ไม่ใช่
คั่วผักคือ
ผัดผัก
อ๋อมีอยู่แล้ว
อ๋อ
มี
กินข้าวต้มผัดผักมี
คนลาวเขาจะเรียกคั่วผัก
คั่วผักใช่ไหมผัดผักมี
อ๋อ
ผัดผัก
ค่ะ
เพราะว่ากินผัดผักบุ้งกินผักอะไรผักรวมอะไรพวกเนี้ยแต่ทำข้าวต้มไง
ใช่
พวกเรานี่ก็ชอบกินผักนะคะ
เออ กินผัก
ใช่ชอบกินผัก
ใช่อะ
ลวกผักกับน้ำพริกของเราก็ได้
รอร้อนหน่อยแล้วกันเนาะ ลวก ลวกเอาลวกหรือล้างให้ลวกลวกเอาลวก
เดี๋ยวเอาน้ำต้มมาลวก
ยังไม่ต้องหั่นนะหรือว่าหั่นเลย
หั่นเลยก็ได้
ตะเวนกำลังจะตก
ก็รายการอื่นของครัวนู้จะมาสมทบด้วย
ครับ
มีผลไม้จะมีสับปะรดของเมืองลาว มีฝรั่งนะคะ จากเมืองไทยที่เราจะทำกินกันนะคะ
อืม
วันนี้
ครับ
แล้วก็มีเบียร์ราวนะคะ เบียร์ราวอยู่นู่นเบียร์ราว
มามาลาวต้องกินเบียร์ลาวใช่ไหมครับ
อันนั้นโซนเครื่องดื่ม
ค่ะอันนี้ไม่กินค่ะ แต่ว่าสามีกินคนอื่นกินกันได้นะคะ
อันนี้ส่วน
ครับ
อันนี้โซนอาหาร
ชิวๆขอบคุณนะโจมากที่พา บุกบาฝ่าดงมาถึงบนยอดยอดอะไร
ด่านใหญ่หนองหลวงครับ
ด่านใหญ่หนองหลวง
ด่านใหญ่หนองหลวงอำเภอ
อำเภอปากส่องครับ
อำเภอปากซอง
ครับ
ประเทศลาวนะคะ
ครับแขวงจำปาสักนะครับ
แฝงจำปาสักนะคะ
ครับ
เพื่อนๆ คนไหนอยากมาเรามีไกด์ที่น่ารักมาก ดูไกด์ซะก่อนนะคะ everestthailand ไกด์เราสองคนนี้ สวยหล่อค่ะ สวยหล่อค่ะ ถ้าไม่สวยไม่หล่อเราไม่เอามาเป็นไกด์เรานะคะ
อีกสังงั้นสังงั้น
ต้องมือดีเท่านั้นครับมือดีเท่านั้น
น่ารักอีกต่างหากนะคะ
เออ
น่ารักอีกต่างหาก
เฉพาะแขก VIP
ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ
ครับแน่นอนครับ
โอ้โอ้โอ้
น้องเตาะ
ขอบคุณตัวเองครับ
ครับ
ที่เอาตัวเอง
ขอบคุณน้องเตาะที่นำทีม
ที่ตัดสินใจเอาตัวเองมาได้ครับขอบคุณตัวเองทุกคนครับ
อ่ะอันนี้ไปได้อยู่แล้ว ขอบคุณตัวเองทุกคน ขอบคุณเอฟ
ใช่ครับขอบคุณจิตใจของตัวเองของทุกคนครับ
โอ้ยโทษ
ขอบคุณ everestthailand เต็นท์ที่น่ารัก
ครับ ครับสไตล์เรา
นอนสบาย
ครับ
นะคะ คืนนี้คงจะได้พบพบกับอากาศเย็น
ครับผม
ๆ ใช่ไหม
แน่นอนครับ แน่นอนตอนนี้ก็ 26 องศาแค่นั้นเองนะครับ
เพราะตอนเนี้ยที่เรามองขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นว่ามีสนฉัดมีสน ถ้าสนอันนี้ก็จะอยู่ขึ้นกับที่อากาศหนาวเย็น
ครับ อันนี้อันนี้สนสองใบหรือสามใบ
สนสองใบหรือสามใบ
ผมว่าห้าห้าใบเลยครับ
ห้าใบ
สนห้าใบนะ
ให้ห้าใบเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นสนธรรมชาติครับ
อืม เดี๋ยวเราทานอาหารกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม <laughs> ก็เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับของครอบ
ฝากติดตาม
วางตรงไหนก่อนก็ได้
มีเมนูส้มตำไหมคะ
วันนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มีแต่ยำ
สงสัยโคกสงสัยโคกไม่อำนวย
ไม่เป็นไรครับ อาจจะต้องตั้งคอมตรงนี้
ใช่แล้ว มันเล็กไปค่ะ
ต้องทอดกรอบมากไหมไม่ต้องนะ
แค่ร้อนละพี่
เอานุ่มๆนะ
หอมจังเลย
รับรองเชื้อโรคตายตั้งแต่ลวกอะลวกอีกทอดอีกเชื้อโรคโอ้โหเราอร่อยเยอะ
แล้วก็ไข่เจียว
ต่อยกข้าวต้มไปก่อนหม้อเลยเนี่ย
ได้ครับได้ครับแล้วต้มตั้งไหนแม่
ตั้งตรงบุฟเฟ่ต์นั่นแหละตรงบนนั้นน่ะ
โอเค
เดินทางด้วยสวัสดิภาพหรือเปล่า
ทำเองอร่อยเอง
ไปนะครับ
เติมมั้งตั้งอันนี้
วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปกับอาหารมื้อเย็นนะครับ สวัสดีครับ
มีแต่ของดีๆ ทั้งนั้นเลย
โหมาจากทุกภาคเลยครับผม
ครบทุกรสนะครับ เปิดเพลงได้ครับ
ได้ครับ
เปิดเพลงมาเลยครับ music มาเลย
ข้าวต้ม ปลาเค็มคั่วปลาคั่วผัก หมูยอ
ผัดผักหรือคั่ว
คั่วผัก
คั่วผักตั้งกินผัดผักยำหมูยอ
หมูยอ มีแต่ของอร่อยอร่อย
ไม่เราบัง
เดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
ข่าวดีเราจะดู UFO กันนะครับ
แบบงั้น